เจ้าหน้าที่สาธารณสุขรายงานผลการลงพื้นที่โครงการธรรมรักษ์สองที่อยู่ในความดูแลของวัดพระบาทน้ำพุพบว่าเคยมีการขออนุญาตเปิดเป็นสถานพยาบาลและพบการเตรียมสร้างโรงพยาบาลเพื่อจะดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี ด้วยครับ ช่วงเย็นที่ผ่านมานายกองตรีดรธนกฤตจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยข้อมูลการลงพื้นที่โครงการธรรมรักษ์สองที่อยู่ในการดูแลของวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีครับเบื้องต้นพบเคยมีการขออนุญาตเปิดเป็นสถานพยาบาลในชื่อธรรมรักษ์เวชกรรมคลินิกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่เปิดทำการได้เพียง สองถึงสาม ปีก่อนจะปิดกิจการไปขณะเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่ามีการสร้างอาคาร สี่ ชั้นเพื่อเป็นโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วย เอช ไอ วี แต่จากการตรวจสอบไม่พบหลักฐานการประสานขออนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและยังไม่พบการประกอบวิชาชีพหรือการให้บริการตรวจรักษาแต่อย่างใดครับ ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีในวงเสวนามีการเปิดเผยถึงแนวทางการดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี จากวัดพระบาทน้ำพุว่าหากต้องมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนออกจากวัดผู้ที่ยังแข็งแรงก็จะมีการส่งต่อให้กับโรงพยาบาลข้างเคียงเพื่อดูแลส่วนผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วจะประสานทางพม.ประจำจังหวัดช่วยดูแลต่อหากเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจะไม่เกิดโดยฉับพลันนะครับแต่ว่าต้องมีการวางแผนอย่างชัดเจนก่อนจะเริ่มดำเนินการ ด้านนายสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเตรียมตั้งคณะกรรมการสอบสวนผอ.สำนักพุทธจังหวัดลพบุรีหลังพบเข้าข่ายหย่อนยานบกพร่องกรณีวัดพระบาทน้ำพุพร้อมเตรียมจัดระเบียบพระสงฆ์ทั่วประเทศและจากการลงพื้นที่หาข้อมูลของทีมข่าวครับที่พบข้อเท็จจริงว่าช่วงที่หลวงพ่ออลงกตที่เรียนถึงระดับปวช ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตเกษตรพิษณุโลกแต่ว่าเรียนไม่จบในภาคเรียนสุดท้ายนะครับก่อนที่ข้อมูลช่วงนี้จะขาดหายไปซึ่งนับอายุแล้วจะใกล้เคียงกับช่วงที่ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารพอดีครับ จากการตรวจสอบข้อมูลของทีมข่าวในจังหวัดขอนแก่นพบว่าชื่อของนายเกรียงไกรเพชรแก้วและนายอลงกตพลมุกไม่มีประวัติทางการทหารด้วยครับโดยเจ้าหน้าที่ให้เหตุผลว่าเพราะการเก็บข้อมูลในสมัยก่อนเป็นการเก็บข้อมูลเอกสารและหากแฟ้มเอกสารเก็บนานเกิน ยี่สิบ ปีจะถูกโละทำลายตามอายุความและช่วงที่พระอลงกตครบเกณฑ์ทหารก็อยู่ในช่วงที่เอกสารนั้นถูกทำลายไปแล้วตามรอบการเก็บรักษาข้อมูลครับ นอกจากนี้ทางธนาคารกรุงเทพมีการชี้แจงเหตุผลที่ไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีกองทุนอาทรประชานาถได้แล้วเป็นเพราะตรวจสอบพบว่าเลข สิบสาม หลักที่ใช้ในการเปิดบัญชีเป็นของบุคคลอื่นจึงทำการอายัดบัญชีและยุติการใช้พร้อมเพย์ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ